อะ แต่งงานเลย แต่งกับใคร แต่งกับใคร นี่พี่ทองเราพูดกันเรื่องนี้จบสักที พี่ทองนี่เสียมารยาทฉันนับถือมันพี่ชายเขาดีด้วยไม่ได้หมายถึงว่าจะแต่งงานเป็นแฟนน่ะไปเที่ยวคุยว่าฉันเป็นแฟนกับพี่ทองอย่างนั้นอย่างนี้แล้วรูปถ่ายฉันขโมยเอาไปเขียนสักหลังเอง รักสุดหัวใจฉันให้เมื่อไหร่อ่ะคนเรานะเด็กมันนับถือเด็กมันเคารพทำตัวให้ดีพี่ทองเป็นมนุษย์อย่าทำจิตใจเหมือนหมาน่าเกลียด โอ้น้องเอ๋ยน้องพี่จากไป เมื่อใดน้องเจ้าจะได้ คืน มา ดวง มารจา ว่าเว อยู่หลัง ยืนเจ้ายืน หลังน้ำตา โอ้ใจ เอ้ยใจ แปลก พิกล หน้าคนแต่ใจมา ไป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 เรื่องนี้ไปไป อรูปารานาที่ต้องปฏิบัติ เดินทางลัด เราตัดตุงนี่มุงไปหา มือกำนอดซอดสามแล้วเดินข้ามหน้ามุงแค่หาเศรษฐี อตานผู้ที่ร่ำรวย อ่อนน้องผู้ที่ร่ำรวย นายเอกได้นอตรสาม เป็นสถานที่ที่ สร้างบ้านเรือน แค่2 ไร่เศษๆมันเป็นทรัพย์สมบัติสุดท้าย แต่แม่ยอมที่จะเสียสละเพื่อลูกได้ทุกอย่าง สิ่งที่แม่รอคอยคือความสำเร็จ เขาไม่มีทางเลือกอื่นใดอีกแล้ว ตาทุ่งมุ่งตรงไปที่บ้านของท่านเศรษฐี ในระดับตำบลบ้านเชียง ตรงนี้ เป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดเขาพูดกันได้ในตำบลบ้านเชียง เจ้าของบ้านเป็นที่รู้จักกันดี คือเศรษฐีกเชน มีภรรยาชื่อว่าแนนซี่แนนซี่นี้เดิมจริงๆนั้นคือนางบวบ เป็นคนพื้นเพเดิมของบ้านเชียง แต่งงานอยู่กินกับเศรษฐีกเชนร่ำรวยก็เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าแนนซี่ วันนี้สองสามีภรรยา กำลังนั่งดูสัญญาเงินกู้ เขาจะสนทนาหารือกัน ในเรื่องราวเหล่านี้ว่าอย่างไรบ้าง ครับพี่น้องทำความเข้าใจจากนิยายครับท่าน แต่จะไหนไปเรียกเขาจ้ะ โบราณว่ามีสลึงเราพึงบรรจบไม้ไหวครบบาท อย่างให้สินค้าเรื่องทอง นี่คือสิ่งที่มนุษย์เราปองหมาย มีน้อยเราใจน้อยปล่อยสบายอย่าใจลงมากมาย แล้วเสียหายคือเราไม่ได้มั่งมี โดยเฉพาะในบ้านเชียงปีเสียงไผ่ มาอยู่มีน้ำเท่าไรนักพอพบรักแล้วสุขสบาย จนเราได้เป็นเศรษฐี มันเป็นความสะดวกสบายตลอดมา ที่นี่คนการศึกษาไม่ค่อยมี มันโชคดีเราคงกิน เพราะมันสิ้นปัญญา อตาผู้ใดใครกูนี้หรือมีสิ้น เราไม่เอาไงสิ้นซึ่งในเรื่องทรัพย์ แล้วนานาโน ต่อไม่ว่าแนนซี่ยอมรับ เรื่องนี้มันคงไม่มีปัญหา สุขกายบายใจกำไรตลอดมา อยู่แนวหน้ามั่งมีเป็นเศรษฐีร่ำรวยเงินทอง ต่อตากูนี้มายืมสิน อ๋อนั้นหรือตุกตินตุกตาน อ๋อคงมีนานได้ยึดทรัพย์ นี่ยอมรับว่าเราต้องได้มาเจ้าของ จนเราได้มั่งได้มีเป็นเศรษฐีมีเงินทอง ชาติหมอนมองกิจไม่ถูก ไหนจะได้มีลูกสักคน แกแว่นเงินทองนี่ของเรามีอยู่มากมาย ตั้งหากว่าเราลมตาย นี่ลมตาย พี่เจนะมันรายปน เรื่องอื่นพี่ก็เฉดไม่ต้องวิตกกังวล <laughs> ทุกอย่างแนนซี่น่ะปฏิบัติได้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกเรื่องแต่พี่น่ะสิสำเร็จไม่ เมื่อไหร่จะสำเร็จสักที อะไรอ่ะ เมื่อไหร่จะได้มีลูกสักคนน่ะทรัพย์สินเหล่านี้จะเอาไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยมันยังไม่ใช่เวลาจะพูดกันตรงนั้นเธอลองดูดิ นี่สัญญาเงินกู้เงินต้นเงินจ่ายเงินดอกนี่เรียบร้อยหมดแล้วยัง ไอ้รายอื่นไม่มีมันมีอยู่รายเดียวรำคาญรำคาญที่สุดเลย พูดเท่าไหร่มันบอกไม่มีมันส่งลูกไปเรียนลูกมันอยู่กองทหารเกณฑ์ ใครอ่ะก็ยายมีนั้นแหละฉันคิดว่า ยกเลิกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เธออย่าเป็นคนที่ใจ อย่างนั้นใจเบาใจอ่อนไม่ได้นะนั่นมันเป็นแบบอย่างอะไรอื่น มันมีอะไรมาเป็นหลักประกันไหม มีที่นา5 ไร่ แล้วมันเอาเงินไปเท่าไหร่ นะไปจริงๆนะ5,000 บาทแต่พี่ลงเป็น50,000นะ ก็ไม่ต้องไปพูด ยายมีคนไหนเนี่ย ที่ลูกมันไปเรียนหนังสือมีอยู่คนเดียวในตำบลบ้านเชียงอ่ะชื่อนายเอกอ่ะ โอ้เด็กนั้นหน้าตาดีๆนี่อันตรายนะแนนซี่แต่รู้ไหมเพราะหลายรายที่เราจะไปโกงตัวเลขเขาอะเราคนในบ้านเชียงมันไม่ค่อยมีความรู้ <laughs> วันก่อนมันคุยกับฉันที่ร้านกาแฟ มันถามว่าเก็บดอกเบี้ยเงินต้นก็เท่าไหร่เด็กนี่มันรู้กฎหมายนะมันมีความรู้ในระดับชั้นมัธยมแต่มันเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนเราเดือดร้อนนะ รีบจัดการมันสำเร็จสักทีเลย5 ไร่ก็เอาไปก่อน มันไม่รู้วันเวลาจริงๆที่หลังวันอาทิตย์เนี่ยไปเขียนป้ายติดสักที ไม่รับการชำระดอกเบี้ยเงินต้นอะไรทั้งสิ้นนี่มาเคาะประตูรั้วอีกแล้ว ใครอ่ะไม่รู้ แต่ยินแล้ว ใครอ่ะ ผมครับ ผมมันคนหรือหมาล่ะ ฟังได้ต้องแหมมึงล้น ผมไหนแล้ว ผมเอกครับคุณน้า เอกลูกของแม่มีครับจะขอเข้าไปพบคุณน้ามีธุระครับ พูดถึงมันมาทันที ไอเด็กคนนั้นค่ะไหนเรียกมาดูหน้ามันหน่อยดิ ดันประตูรั้วเข้ามาเลยไม่ได้ลงกรอนออกแรงหน่อยสินั่นไอ้เปรตตัวไหนเก็บมะม่วงอีกอะ ไม่ใช่ของวัดของทานนะยะ เอาเลยได้ต้อง แหม ใช่ปกยางอย่างโง่กูไม่ค่อยเม็ดนึงหัวปลำๆหน่อยเดียว ขึ้นมาบนบ้านจะมาสำรวจบ้านจะมาธุระ พอแล้วพอได้รับอนุญาตหรือสามารถเข้ามาพบ เหล่านั้นหมายว่านั่งเคารพ เจ้าของบ้าน เราลูกผมมีเรื่องราวต้องการ มาพบตาลนี้เพื่อปรึกษา สวัสดีนะครับคุณนาแนนซี่ สวัสดีอ่ะ สวัสดีครับท่านเศรษฐีกเชนดี สวัสดีครับน้องแนนซี่สวัสดี ท่านเศรษฐีครับผมสวัสดี ดี ไอ้ทองมึงไหว้คนเป็นไหมเปรต โยไอ้หน้าไหว้ก่อนเลย กูไหว้เป้นามากูไหว้แต่ยืนไม่ถึงกัน นี่อยู่ไม่ได้ว่ามาไหว้ไหม <laughs> มึงนี่ทองเลย เข้ามาในบ้านกูแล้วมึงเก็บมะม่วงแต่มันจนหัวกูกอดพี่ทอง <laughs> อะไรเล่า มี บางทีแปลกนะเข้าจังในบวบนะบวบเปรตไหนงะแนนซี่แนนซี่กูชื่อแนนซี่แล้วกูรู้จักไอ้บวบ ไอ้แนนซี่ดิ โลกไหนบึ้งกายไอ้จ้ำจะแต่แรกที่มึงอันนี้ จะไม่คุยกับมันเลย ใช่ครับ ไม่มีมารยาท เลย เข้าบ้านผู้บ้านคนนี่มึงบ้านผู้บ้านคนก็แล้วก็คุยกันแล้วไม่ไรมันปลื้อ ไอ้ทองเอาไม่กูเล่นเรื่องทุกทอง โอ้แต่กูไม่รู้กฎหมายแต่ล้านกูเรียนรามเบ้อมึงอย่าเบลอกูน โอ้แล้วกูผิดเลยก็แล้ว คนเราจะไหว้ไม่ไหว้อยู่ที่ความศรัทธามันทำให้หน้าไหว้ก่อนเลย เหมือนไหมแต่คนเด็กก็ทำให้หน้าไหว้ตายแล้วก็ยังไหว้นี่มันติ้งงี้นี่ มาหลงเมืองกันนี่มันอีตายเลย ตีนอนใจแล้วเนี่ยเป็นนุกูขี้เกียจคุยกับมึงไอ้ทองก็เยอะใจไปเลย เฮ้ย อะไรอ่ะคนเราอยู่กันด้วยเหตุผล งานแหละบางแต่นูกรง บทกรอนนูท่านด็อกเตอร์กดฤทธิ์เขียนไว้นูลุยเม็ดนูก็ลุยอ่านมั้งดะ นี่เป็นคุณธรรมนะคนเรานะคุณธรรมนะมันเป็นประโยชน์ต่อบุคคล มึงอ่านแต่มั้งแต่บทสวด มันพอได้รู้หรือมันก็ตามแหละผู้รู้ก็บ้าง ใช่อ้าวกูถึงกูอ่านไม่เป็นกัน อย่าว่า ล้านทองให้กูกวัง ก็ว่าแล้วคนเรานี่เกิดมาผิวเปิดกลายครึ่งกันแกว่าแล้วตั้งแต่เรื่องผิวพรรณ แต่กันไปมั่งความรวยเรื่องอื่นนึงกันตายแหละมันเหมือนกันแม็ด <laughs> ชอบเจตี้กับชอบกูเป้าแหล่ที่โดกแย่กอก็ว่าโดกเคย อย่าเบลอๆมึงเกือกที่จุนโขคอนกูนี่หลักโอ้แล้วใจ มีอะไรก็ว่ามามึงหุบปากได้ทีไอ้ทองก็ได้ คืออย่างนี้ครับคุณนะ เมื่อกี้พูดถึงอยู่นะนายเอกพูดถึงผมนะครับพูดถึงแม่เธอ นี่ดูสัญญาเงินกู้สิ แม่เธอมากู้เอาไว้กี่ปีแล้วเนี่ย ดอกต้นก็ไม่เคยจ่าย 50,000 บาทอะฮะ แม่บอก 5,000 นะครับ นี่มัน 55,000 แต่อ่านออกใช่ไหมดูสิแต่แม่บอก 5,000 ใช่ไหมพี่ทอง มาอยู่นี่มันเกิดเลิกกันแล้วเลย ก็ใจเส้นลายมือตับไปนี่ใจดีนี่ ไอ้ทองมึงไม่รู้เรื่องอย่าพูดไม่รู้เรื่องเพื่อนาเจ้าคนเหล่านั้น มึงอย่าเสือกในทอง 5,000 นี่เอาเถอะครับในเรื่องนี้ ก็เดี๋ยวผมจะไปคุยกับแม่อีกครั้งนะครับ แล้วจะมาจ่ายต่อดอกหรือจ่ายต้นวันนี้โอ้คือ ผมมีนรสาม2 ไร่กว่านะครับจะเอามาจำนองกับคุณน้าแนนซี่กับท่านเศรษฐีกเชนก็จะขอพึ่งเพียงเงินสัก 3,500 ครับ อะไรนะเองว่าไงนะผมจะเอาที่นามาจำนองครับ ผมจะเอาทุนนี้ไปเรียนหนังสือ 3,500 ฮะ ตายแล้วพี่กเชนให้จากพระคุณมันว่าไงนะเจ้าที่นามาจำนอง 3,500 ที่ตั้งบ้านอะไรก็มันไม่รู้2 ไร่กว่าๆถ้าห้องส้วมก็ไม่พอหวานไงเต่าได้เลย ป่ะ ไอ้ทองมึงหยุดสักทีเลยไอ้ทอง เฮ้แต่ที่กันเย็นกับ ผมพูดเอ็ดพ้นกันนี่ผมพูดเอ็ดพ้นผมอยู่นี่ผมเกิดบ้านเชียง แล้วผมรู้จักว่าเคยเป็นเคย ตั้งแต่บัวเบียเดียดแนนซี่เบ้แนนซี่ เอ้ย ตอนอยู่ในนาเขาเรียกกันว่าบอนซ่อม ถอนจากนาใส่ในตั้งวางในร่มเปลี่ยนจากบอนซ่อมมาเป็นจันแดง จันแดงจันใด จะทำอย่างไรมึงอย่าอวดแรง สักวันอีแม่จันแดงเป็นบอนซ่อมกูเอาไปต้มไก่ชน เปล่งแม่มึงสิ นี่แนนซี่ลูกสาวบึงนี่ อีบวบมึงกัน จะไม่ได้เรียนหนังสือเรียนหนังสือแต่มึงกินลูกตอนไปกินลูกตอนเหลือกลางนกในตอนติดก้อนบอกกูต้อยตอนคอยเองนี่ จำได้ไหมใช่ไหมนั้นอะไรไม่รู้เปรียบอะไรของมึงอ่ะ เดี๋ยวแรงออกบ้างเลย เฮ้ ท่านไม่คุยกันมั้งกับเมียอะไรอ่ะตามแรกแฟนเขามันเจ็บหรือ จำได้จะบ้านรูปตายแค่แบบปรีแค่แบบปรีนู่นรูปตายยังมีนู่นไอ้เปรตไม่รู้เบอร์ใด เบอร์ใดกูย้อนไอ้ตีกันนี่โอ้แต่ ไม่ได้ดีตากันไม่ได้มันไม่ง่ายตัง น้องเองแรงเองเชื่อกูแต่แก คนถ้าไม่มีคุณธรรมคนใจดำคนใจชั่วนี่มึงเชื่อแต่น้ำเล่ทำใจหมากสักเต่าได้เลยจอหนึ่งก็มึกไม่ลง น้ำเปล่าตึงได้จ้องตบก็จริงแต่ไม่ได้งก ก็แบบนี้มันไม่มีทางนะมึงเชื่อกูแต่นี่เน้นสิมึงรู้ไหมว่าเจ้าบึงแม่มันตายเบื่อเจ้าบึงแม่มันตายไปตึกก็เดินแยกต่างงาน แกงงูตวงคนไม่มาแต่ว่าเกลียดอีแนนปี้นี่แล้วมึงเชื่อกูแต่ ป้าลุงเล่หันแม่กูแต่กว่าป้ากินมากละลบล้นเลยเดินไม่รอด คอยมา คอยตาแต่แกงน้ำเตมาเยอะไรกากเปล่ามากินกลานเลย แม่งแกงน้ำเต ว่าเพื่อเรายกทรัพย์ปัญหาเนี่ยเอกพอได้เรียนที่นี่ไม่ใช่กองทุนการศึกษา ของเก่า50,000ก็ยังไม่รู้จะได้ใช้คืนเมื่อไหร่ ผมจบการศึกษานะครับผมขอสัญญานะครับคุณนะผมจะใช้คืนในหมดผมจะทำงานทั้งดอกทั้งต้นเดี๋ยวผมจะไปคุยกับแม่เรื่องนี้ ติ๊กเองจบการศึกษาแล้วมีงานทำเหรอเขาเรียนทำงานเพศแล้วเขาเรียนเขาทำงานเพศ เขาเรียนเรียนไม่ทำงานก็ไม่ทำงานตามอยู่ตามบ้านเรานี่ กะหลักหัวเพื่อนบักเรียนดิ อยากขี้กล้าด้วยหูพาอยากขี้กล้าด้วยว้าวนี่แหละก็เดินไปตามหลักหัวเพื่อนจูงไปตั้งใจเล่นนั่น นี่ถองเหม็นปากจะตายใจกูปากกดจนมันเหม็น แต่มึงปากอ้อมจริงแต่ใจเหม็นเอาตีแม่จูกอรอแล้วกูแลกให้มึงเตียน ช่วยแรงมั่ง โอ้แต่กว่าป้าจูลืมแล้วแต่ไอ้บัวมึงลืม แต่กูจำได้นะอะไรสักทีมันพูดอยู่ทำไมไม่ต่อเถียงกับมันมั่ง จะรำคาญนะรำคาญอย่าเลย คือเดินไปเล่นโนราเติมใช่ไหมมึงจำได้ไหมเดี๋ยวโนราเติมกันโนราเติมเป็นวัดนั่นพอปลันแม่งจูบอีนู่วัดแต่เดี๋ยวกู ดังแป๋วกูจูบแต่มึงไปเหยียบต้มจากติดเกลือกเดี๋ยวกูปลดได้ข้างกดตอนไม่รู้อะไรเอ้จริงหรือเปล่าเนี่ยไม่จริงไม่แรงกว่าป้าไปดิ เอาแต่กว่าป้าหัวแป้งๆไปดิอะไรเล่า แม่มเดี๋ยวบอดกี้ออกไม่ป้ากับคนบัดกูกว่าไม่ป้ามึงเชื่อแต่ ไม่ตีป้ากูเสียดิ ความไปเลือกป้าคนอื่นหนูกับกูไม่ป้าวันนั้นป้าตีงเร็วเรามาจุนกวางกว้านมาพอกูแล่รุ่นเดียวกันลบป้ารำจุน มาบ้ากูแต่ จริงป้ากูป้าบนนี้ไม่ดีวะมึงกิดแล่เกินต้องกันลุย นะครับผมต้องขอความกรุณาละทำงานดีนะเอกทำงาน ผมจะหางานทำแล้วก็เรียนไปด้วยแหละครับ แต่ไม่รู้จะหางานที่ไหน ทำบ้านเราเอาไหมให้มันทำงานดีไหมพี่ เออดีเหมือนกันเว้ย โอ้ถ้าท่านกรุณาอย่างนั้นผมปลื้มใจมากครับ แต่ใช่ผมทำงานอะไรอ่ะมาแต่เช้ามืดเลยนะ7 โมงเช้าถึงที่บ้าน ก็งานตีปัญหาและทำความสะอาดในบริเวณบ้าน เอาอาหารให้พวกสุนัขพวกอะไรทุกอย่างสัตว์เลี้ยงทุกอย่าง ซักเสื้อผ้าอะไรทุกอย่างทำได้ไหม แล้วเอาข้าวห่อมาด้วย ตอนเที่ยงก็พักสัก1 ชั่วโมงกินข้าวห่อเสร็จแล้วก็ทำงาน5 โมงเย็นกลับ ครับผมทำได้ฮะท่านจะให้ค่าตอบแทนผมสักเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่พี่ เดือน600ไอ้ย่าแพงไปอัน แต่งกรอยดื้อ เราก็ควร70แล้วเราก็ควร70บุรีซองละซี่กะละ10มาทำงาน1 วันไม่ได้สักซองบูกรีเลยไอ้คุณแน่นกะละซี่ ผมขอความกรุณา ให้ได้สักเดือน 3,000 ได้ไหมครับ 3,000 คิดว่าคุณนาย600นี่ก็บุญแล้วจะทำให้ทำปฏิบัตินี่อย่าตั้งแต่เสียเวลามึงต่อยล้างหัวต่อยล้างหัวพี่ทองมึงต่อยล้างหัว เฮ้ยมึงเชื่อกูตะน้อง มึงเชื่อกูตา มึงมาว่ายน้ำเล่มันเข้มอยู่หันเล่กูเดี๋ยวกูกลับเป็นหรือนี่ อย่าลืมนะเอกใจแม่นะกูมารับมันหัวคำรับใครอ่ะอีเดี๋ยวนี่ใกล้ใจเลยบ่าวนู้นมันจะมันจ้าเลยนี่ ไอ้ทองคนรวยไม่รู้คนมึงเชื่อกู มึงเชื่อกูแต่คนรวยมันเสี่ยง ทรัพย์สินมันแต่ได้กูไม่ได้เดียวนี่เพื่อต้องพื้นเดียวเนี่ยเอาที่เอาที่ เอาที่ พอดีแต่กูทำเองไอ้หลานกูได้เรียนไอ้น้องกูได้เรียนมึงจะทำอะไรเป็นอ่ะเอ้าคนให้ความรู้ทำงานฉันทำไปแล้วนี่แต่กูมันคนมีคุณธรรมมีความดีมีความเห็นใจหลานกูแล มึงจะทำอะไรทุกอย่าง มึงทำได้เหรอเอาตา ผมบ้าอาบน้ำได้ทุกเรื่องอย่างเลยว่ามาตัวนี้บัดปลื้อตะไหวยากได้ลูกตกกุดส้มปันให้ก็ได้เอากูได้เป้นี่ ทำทุกสิ่ง อ่านจัดทำมันจกปลกอ่านอะไรก็ทำได้อ่านคุดคูรัดคูหรือท่วมหรือได้ใดว่าเจ้าชาวมึงก้าวห้องน้ำแล้วไม่คุณลางขี้กันไอ้เป็ดเนี่ยเอ้า
ศูนย์โยงใหญ่ไฮคลาสแมงมุมพบกับความบันเทิงครบวงจรในรูปแบบเทปซีดีวิดีโอ VCD DVD และเลเซอร์ดิสจากทุกค่ายเพลงดัง เรารวบรวมเอาไว้ให้คุณเลือกสรรแล้ววันนี้ที่นครศรีธรรมราชหาดใหญ่ตรังและสุราษฎร์ธานี